คุณเพื่อนเพื่อนดูบางคนเป็นห่วงบอกไม่ต้องเป็นห่วงตัวตัวผมเนี่ยมันประมาณว่านี่คือตอนนี้มันยังมันยังมันเหมือนจะผอมแล้วแต่ยังไม่เข้าที่เลย
ยังไม่เข้าที่
หน้ามันยังแบบว่ามีความแบบ กลมกล่อมอยู่นิดนึง
กลมกล่อมซะด้วย
เออ
ต้องบอกว่า
พี่ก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 ิโลแล้ว
ไหนมาดูดิ
ต้องบอกว่าเพื่อนๆว่าไม่ต้องเป็นห่วงพี่แน็กเพราะว่าไม่เกินสามสิบห้า
อืม ใช่ตายห่าอยู่แล้ว อืมอืมหน้าเครื่องไอ้อ๋อไอ้เครื่องไอ้เก้าอะแย่จริง
โอ้ยตาผมเนี่ย
คือเครื่องไอ้เก้าเนี่ย มันมันหลอกหน้าโทรม
ไม่พี่เพื่อนๆจะได้เป็นห่วง
แล้วเป็นทั้งกลางคืนกลางวันด้วยนะเครื่องมึงอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
<laughs> อับดูไม่ค่อยพูดนะพี่วันนี้
เห็นไหมในนี้มันยังหน้าแบบเป็นสีขาวแบบมันยังเป็นสีขาว
นะทุกคน
<laughs> ออฟเสียใจด้วยครับ
เนี่ยดูหน้ามันเห็นปะ
อุ้ยทำไมหน้าผมใสจัง
เห็นปะล่ะมันเป็นสีแบบ
หน้าผมกลมเหมือนกันนะ
ไม่กลมกลมตรงไหน
ไม่พี่มันใสแล้วมันผ่านกล้องผมมันก็หม่นหมองอยู่ดี
อ้าว อ้าว เครื่องกูก็เสียมั้งเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว หน้าผมเองเลย
อ๋อ อืม มึงไม่แบกแมวมาด้วยเลยล่ะ เอามาแต่ขนแมว
นกนกยังอยู่ไหมครับ
อยู่อยู่อยู่
มันกี่กี่เดือน
มองไม่เห็นว่าตา
กี่เดือนคลอดครับ
กี่เดือนคลอดกี่เดือนฟักเป็นตัว
ครับ
แล้วฟักกับคลอดไม่เหมือนกันนะพี่
ไม่เหมือนกันคลอดมันคลอดไข่ออกมาแล้วนี่นี่นี่ดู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  ดูดิดูดิไม่ดูในนี้ดิ ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อโอ้โห
มองไม่เห็นตายตาไม่ดี
ใช่รุ่นนี้ไหมพี่ที่เขาบอกว่าซูมไปถึงดวงจันทร์
ใช่ ถึง ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีนะของโทรศัพท์เนี่ยที่มันซูมได้เยอะๆเพราะว่า ถ้าไปอยู่กับคนคนแบบโซนปกติก็ดีอยู่กับคนโซนไม่ดีมันก็คิดไปทำเรื่องไม่ดีได้
อืม ทำเรื่องไม่ดีได้
อืม อยู่กับคนโซนดีปกติอยู่กับคนโซนไม่ดีก็ทำเรื่อง
ถ้าถ้าอยู่โซนผมก็ผมจับ ต้มต้มเลย
เขาหมายถึง หมายถึงมือถือที่ซูมใช่ไหมพี่
นี่ดีนะไม่ต้องแกะไอ้
อ๋อหมายถึงมือถือ
เฮ้ยโอ้โห
สมองผม
ยาก
โหอะไรพี่
ช้ามากแล้วตอนเนี้ย
ยากขึ้นไวมากให้เพื่อนๆดูยากดิคืออาทิตย์เดียวเนี่ยพอดึงออกก็ขึ้นนี้ละ ก็คือแป๊บเดียวมันก็จะกลายเป็นแบบตรงข้ามมันจะเป็นแล้วนะเนี่ยดูดิพอมองเนี่ยดูดิ
และ และตอน และตอนนี้หญ้าหญ้ามันติดกับดินแล้ว
โอ้โห
ติดแล้วติดแล้ว
และไอไอตรงเหี่ยวเหี่ยวเนี่ยพี่
ตายไง
มันขึ้นไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นตายก็ตายแต่ว่าถ้ามันมีแบบมันใกล้ๆกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็แซมๆขึ้นถ้ารดน้ำ
ตอนแรกผมนึกว่าพี่ปลูกอ้อย
ทำไมวะ
มันขึ้นเหมือนต้นอ้อยเลยใช่พี่
มันเป็นป้องอ้อยอ่ะ อ๋อมันสีนี่ด้วย
ผมนึกว่าเอ๊ะพี่แน็กทำป่าไผ่หรือต้นอ้อยวะเนี่ย
อืม สัมภาษณ์เพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่
สัมภาษณ์เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ครับ วันนี้เราอยากให้ความรู้เพื่อนๆนะพี่
โอ้นี่นี่เข้าเดือนเดือนที่สามหรือเดือนที่สี่แล้วนะอยู่เนี่ยสี่แล้วมั้งไม่ใช่สาม
กำลังจะเข้า ธันวา เพิ่งสามกำลังจะเข้าสี่พี่
ธันวามกรากุมภามีนา มีนาอ๋อกำลังจะหมดสามกำลังจะเต็มเต็มสาม
กำลังจะมาเป็นสาม
โอ้ไวจริงๆนะสามเดือน
นะฮะ
มกราธันวามกราธันวามกรามกรามากุมภากุมภามามีนาอืม
ต้องบอกว่าเดือนนี้ไว
ไวดี เดือนนี้เดือนนี้ไวเดือนนี้ไว
แล้วก็ ยังไม่ได้ปล่อยสักที
เดือนนี้เดือนนี้เวลาไวมาก อืม เอาให้เห็นในออฟด้วยดิ เดือนนี้เวลาไว
ไม่ดูหน้าอยู่ในกล้องหมดเลย หน้าเหมือนคนแบบหมดอะไรตายอยากในชีวิตอะ
เครื่องนี้เครื่องนี้ดูป่วยทุกคน
ผมว่า จริงจริง
นี่ไงมีเพื่อนๆ
นี่มันดีนะมันพอมันโทรศัพท์ใหม่นี่มันขยันถ่ายนู่นถ่ายนี่นะ แล้วถ่ายแบบ ไม่บอกผมนี่ผมนึกว่าใช้แบบว่าฝีคนมีฝีมือหน่อยนะเนี่ยแบบว่าอุ้ยไม่คิดว่าออฟมันจะแบบมีฝีมือขนาดนี้
เดี๋ยวนะ ผมกำลังงงอยู่ว่าทำไม
เออทำไมวะ
ผมว่ามือถือผมจะไปเกิดแล้วแหละ
หรือเราจะไปเกิดกันแล้ว
น่าจะพี่ก่อนผม
อึมครึมแบบกันทุกคนละฝนฝนฝนจะตกด้วย
อ๋อฝนจะตกพี่
วันนี้เด็กๆฝน
อืม
ผมนับแล้วพี่เมื่อกี้ยี่สิบคน
กล้อง กล้องพี่นี่ทำแสทำขอบตาผมเหมือนคนไม่ได้นอนเลย
ไม่เป็นไร
จริงๆคือคือกล้องเป็นไงไหนไหนสัมภาษณ์เพื่อนๆหน่อยทำอะไรกันบ้าง
เมื่อกี้มีเพื่อนๆคนหนึ่งบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้าน
ได้พูดคุยกับเพื่อนๆอืมขับรถปลอดภัยนะ
ขับรถปลอดภัยนะครับผม
ก่อนยี่ก่อนยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่ต้อง เอ้ยยี่สิบสามก็อีกกี่วันเองวะเนี่ย
ก็อีกอ่าวันนี้วันที่สิบเก้าอีกสี่วันครับ
โอ้เวลาซ้อมร้องเพลงน้อยมากเลยเนี่ย
อ่ะยังไม่ซ้อมเหรอพี่
ยังเพิ่งได้
เพิ่งได้
เพิ่งได้แล้วก็อัดวันที่นี่แหละ ยี่สิบสามยี่สิบสี่
เขาเชื่อว่าพี่ทำได้พี่เขาจริงๆเขาส่งให้พี่ตอนเช้าอัดตอนเย็นก็ได้
หรอวะ อืมสภาพกูนั่นนะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปอัดเท่าที่ทำได้นั่นแหละก็คงจะต้องหาเวลาซ้อมการป่วยห้ามป่วยเนี่ยห้ามป่วยอย่างเดียว
อุ้ยอุ้ย ไม่เอาทำได้พี่เอาดีที่สุด
อืมห้ามป่วยกับห้ามแพ้ขนแมวอย่างเดียว
ใช่พี่ผมขอโทษ
อืม
รอบหน้าเอามาทั้งตัวเลยเอามาทั้งทั้งบ้านเลย
เออ ต้องซื้อที่ที่รีดขนแมวมาโอ้ถ้าถ้าถ้า
จริงๆมีแล้วพี่แต่ลืมรูด
ใช่ใช่ถ้าก้าวรู้ป่ะปีเดือนนี้ปีที่แล้วอ่ะ เขาเรียกกันว่าซอยแมวตรงเนี้ยถ้าก้าวมาช่วงนั้นน่าจะชอบมากๆงูแดกหมดละ
เอาแล้วแมวไปไหนหมดแล้ว ทำร้ายจิตใจคนเลี้ยงแมว
อืมคือใช่คือแต่ก่อนตรงเนี้ยปีที่แล้วอ่ะซอยเนี้ยตรงนี้เลยนะ แมวเนี่ยเดินพันขาทุกคนเดินเยอะจนทีมงานเอากลับไปเลี้ยงเอากลับไปเลี้ยงเอากลับไปเลี้ยงกันอะ แมวพันเดินพันขาแบบเดินเป็นสิบตัวยี่สิบตัวเต็มถนนน่ารักมากๆแล้วก็คือ
เสียดายจังมาไม่ทัน
คนดูแลก็ไปเจอแบบโดนมันถูกงูกินช่วยทันบ้างไม่ทันบ้างไม่ทันไปไปมามาหมดหมดจริงๆนะ
เดี๋ยวนะ งูอะไรพี่
งูเหลือมงูเหลือม
งูเหลือม
อืมอืม
กินแมว
กูก็พูดถึงกินแมวอยู่
อ๋อ
อืม
สมองช้ามากเลยตอนนี้
<laughs> เดี๋ยว มีในบอกไหมพี่
ไม่มีในบ่อหน้ามีแต่งูเห่างูอะไรพวกนี้
ฮะหนักกว่างูเหลือมอีก
ผมไปก่อน <laughs>
ตัวมันหนามากอะลูกแขนมันดิแขนแขนตอนนั้นผมแขนเท่ามันนะเมื่อเมื่อไม่ถึงเดือนนะไม่ถึงเดือนนะผมยังเดินแล้วเหมือนแบบว่าเรายังแบบว่าตัวตัวใหญ่กว่าน้องๆหลายคน
อืม
ไอเบสไอเบส ไอเบสก็คือกลายพันธุ์มาเป็นเหมือนกันเบสก็คือน้ำหนักสวิงเหมือนกันเบสก็ชั่งแล้วก็เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็วันรับปริญญา เจ็ดสิบเอ็ด คือ เหมือนกัน
เออแล้วเบสเป็นไงบ้างพี่
ตายแล้วกูว่า
ตาเปิดยัง
แพ้หอยนางรม
ตาเปิดยังพี่
เปิดแล้วเปิดแล้วกิน
เปิดแล้วนะ
เอาเอาแพ้หอยนางรมครับ
ให้มันอัดอัดแก้แพ้ไปแพ้อยู่คนเดียวผมกินแก้แพ้ก่อนกินหอยนางรมเลยไม่เป็นไรรอดไป
โห
แต่ว่าเมื่อวานไม่เสี่ยงนะเมื่อวานคืออยากกินที่มันเหลืออยู่ในตู้เย็นแต่ว่าคือเดี๋ยวไปถ่าย เอ็ม วี เดี๋ยวตามันตามันปิดตามันนี้
อืม
เบสตาปิดอยู่คนเดียว คนอื่นอร่อย
คนอื่นอร่อยพี่
อืม
อร่อย
หอยนางรมอร่อย
ออฟออฟยังบอกอร่อยเลย
อร่อยอร่อย
ผมแพ้ช็อกโกแลตตาบวมเลยผมว่าวันนี้
<laughs>
ตาบวมเหมือนกันเลย
วันนี้ไปกินให้หมดดีกว่า
กินช็อกโกแลต
หอยนางรม
โอเค
เพราะว่ากินแล้วแพ้ท้องเสียก็
ก็จะได้ดีท็อกไปในตัว
จะได้ดีท็อกซ์ไปในตัว
โคตรเฟี้ยวนะฮะ
ติดเชื้อ
ทุกคนอย่าทำตามนะผมมันจะทำให้ร่างกายเสียน้ำเกินไปนะทุกคน
อืม
จะเป็นการรีดน้ำ
รีดน้ำ
ผมก็รีดน้ำทุกวันไม่ผอมลงเลย
คนละน้ำ
<laughs>
เหงื่อต้องแบบไปออกกำลังกายให้มันแบบว่า ตัวเปียกทั้งตัวพื้นตรงที่เรายืนออกกำลังกายมันต้องเปียกหมดแล้วก็ตัวเสื้อกางเกงต้องชุ่ม
แล้ว
ต้องชุ่ม
แล้วถ้าเกิดว่าผมกระโดดน้ำแล้วผมวิ่งไปได้ไหม
แพ้ขนแมว ได้ได้
ผมถอดเสื้อเลยพี่
แพ้ขนแมวหนีก่อนดีกว่า จริงเดี๋ยวชิบหาย บรรลัยอะ
ผมอยู่ห่างจากพี่แล้วผมมีแต่หัวแล้วตอนนี้
ไม่มีมีงูเห่าเห่าจริงไหม
ฮะ
มีงูเห่าจริงไหม
มีมีมีจริงจริง มีทุกที่แหละงูเห่าไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมที่อื่นก็มีงูเห่าเนี่ยสามารถไปตามท่ออยู่ได้ทุกที่ เออไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นบ้านเพื่อนๆก็มีงูเห่าเข้าลองถามดิมีเข้าเยอะแยะ
มีงูเห่าเข้าไหมครับเพื่อน
กูต้องมากินแก้แพ้ก่อนแล้วล่ะ งั้นเดี๋ยวมันไหล
ๆนะฮะ ตกลงมีงูเห่าจริงๆใช่ไหม
มีขนแมวในจมูกกูเนี่ย อ่ะ
เดี๋ยวสระน้ำนี่ก็ค่อยมาเล่นนะ <laughs> ช่วงนี้
ช่วงนี้งดเล่นน้ำนะ
อืม
ใช่หมดละ
มดทำไมว่ายน้ำกับงู ข้อดีคืองูพวกเนี้ยมันหลายๆตัวพอมันเห็นมันเห็นการขยับตัวของคนหรือว่าเข้าใกล้มันก็ไม่อยู่แล้วเขาก็หนีไปแล้วเขาไม่ได้อยากมีเรื่องกับเรา
อืม ต้องบอกว่าเป็นงูยุคใหม่
แต่ก่อนงูก็เป็นงี้กันหมด
อืม
ไม่มีงูที่ไหนแล้วมึงเดินเดินอยู่อยู่ดีงูแม่งวิ่งเลื้อยเข้ามากัดขามึงอะ
พี่แน็กเคยเลี้ยงงูเห่าไหมพี่
อ๋อมัน
แล้วงูจงอางงูอะไรชนิดอื่น
คือเราต้องเข้าใกล้มันจริงๆใช่ไหมครับ
อืม
เราต้องเข้าใกล้มันจริงๆใช่ไหม
มันต้องเหมือนมันต้องแบบว่าหมดหนทางสู้ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะแทบจะเกือบ
อ๋อมันจะไม่สู้เราใช่ไหม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออส่วนใหญ่ที่คนแบบเจออุบัติเหตุคือหนึ่งไปเหยียบ เหยียบโดยไม่รู้
อ่า
สองเจอจังหวะแบบอยู่ในบ้านอ่ะนึกภาพในบ้านแล้วในห้องแบบห้องสามคูณสามเมตรอ่ะ มันก็ตกใจใช่ไหมเราก็ตกใจเว้ยมันก็ตกใจอะไรเงี้ยมันก็
อ่า
สู้กันอืมแต่ว่าลองถ้าสมมุติเราเจอตามถนนนี่ไม่ไม่มีหรอกสมมติยืนห่างกัน ร้อยเมตรแล้วงูแม่ง เห็นเราแต่ไกลแล้ววิ่งมากัดเป็นไปเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ยากมาก
วิ่งกันไม่มี คือมันก็ระวังตัวเองเหมือนกัน
ระวังมากเพราะกลัวคนมากๆครับงูงูกลัวคนมากส่วนใหญ่หนีหมดอะ
พี่เคยเลี้ยงงูมากี่ชนิดละ
หลายชนิดหลายชนิดแต่ก่อนเลี้ยงงูงูหลายชนิดหมดเลย
ตัวตัวที่น่ากลัวที่สุด ที่แบบว่า ทำสามารถทำพี่ไปเกิดได้เลย
แม่พวกนั้นไม่ไม่ค่อยน่ากลัวหรอกเวลาเราเราเลี้ยงงูงูพิษก็ต้องต้องระวัง คอยระวังอะไรเงี้ยก็อย่าให้มันหลุดบ่อยในบ้าน
อืม อย่าให้มันหลุดบ่อยเลยว่า
อืม หลุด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  ส่วนใหญ่ ถ้ากัดแล้วปวด
ไม่ คือมันดีอย่างหนึ่งพี่ตรงที่ว่าพี่มีนไม่อยู่ตรงนี้
อืม
แต่ถ้าพี่มีนพี่มีนน่าจะมีเพลงอยู่พี่แต่ถ้าพี่มีนฟังไลฟ์พี่มีนน่าจะ
อ่า อืม
<laughs>
ก็คือเลี้ยงใครพร้อมจะเลี้ยงก็ต้องต้องควรจะเป็นบ้านที่ไม่ได้ติดคนเกินเพราะว่าคนเลี้ยงงูเนี่ยสุดท้ายกรงเราดีแค่ไหนมันก็มีการผิดพลาดที่แบบว่าบางทีมันมันหลุดได้หลุดแล้วมันก็ไปเยี่ยมบ้านข้างๆอะไรเงี้ยก็ต้องต้องระวัง
อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาหลุดไปบ้านข้างๆเนี่ยเขาจะมีโอกาสกลับมาไหมพี่
ยากส่วนใหญ่คนเจอก็ตี
ใช่ไหม
ถ้าเป็นงูที่เป็นพิษแบบว่ามีพิษอะไรหรือว่างูอะไรก็
ผมว่างูเห็นงูเขาตีหมดอ่ะ
ก็ตาม เห็นงูก็ตีไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยอะนะของหลายๆคน
นะทุกคน สำหรับท่านใดที่เลี้ยงงูอย่าลืมเก็บไว้ให้ดีนะทุกคนเพราะว่าถ้าเขาหลุดไปก็ พื้นฐานก็คือคนเขาเห็นเขาไม่ได้ไม่ได้ดูสังเกตที่หัวว่าเขามีพิษหรือไม่มีเขาตีหมดนะฮะ
อืม ตีไว้ก่อน
ต้อง save save ถึงแม้ว่างูเขาจะไม่รู้เรื่องก็ตาม
ตัดออกเนาะ ถ้าเราถ้าเราปล่อยถ้าเราปล่อยมันยาวกว่านี้
ถอนเลยไหมพี่ หน้าดินพังไหมพี่
ไม่พังยิ่งแน่นแต่ว่าพอเราปล่อย มันยาวกว่านี้อีกนิดเดียวนะเราจะตัดมันไม่ทันซึ่งวันนี้ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนไลฟ์ใช่ไหม แล้วเราเป็นคนตัดอะ ทัน
พี่มีอุปกรณ์ไหม
เอากรรไกรเนี่ยตัดฉับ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 
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกพี่
ก็นั่งก็ตัดตัดทุกวัน
โอ้โห
เราก็
ก็นี่ไง
ตัด
ก็คืนนี้ถ้าออฟเครียดอ่ะออฟก็ไม่ต้องมายกน้ำหนักแล้วเดิน
เออเปิดไฟแล้วก็เดินเดินแบบเดินเล็งนะ
เดิน
ตัดตัดออกตัดออก เพราะว่าถ้าดึงทั้งรากมันยาก
แล้วผมก็ตัด
อืม
ไม่ถ้าดึงทั้งรากมันจะพังป่ะพี่ถ้าดึงทั้งรากเลย
ไม่พังลอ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 งดึงเลยเอาเอาหันหันไปหันไปหันไปอันนึง
พี่ต้องบอกให้ถูกด้วยตัดหญ้าไหน
แล้วเราก็ค่อยๆกำมันนะแล้วดึงขึ้นตรงๆ
นะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ
ทรายยุบแน่พี่
เออ
ทรายยุบ
ยี่โคตรแข็งเลย
ไม่เป็นไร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 
ดินยุบ
โคตรแข็งเลย
ดึงขึ้นตรงๆเออ
ไม่ลากไม่ออกอะพี่
ดึงช้าๆดิช้าๆกว่านี้ช้าๆกว่านี้
เพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆเห็นนะ
เราใจร้อนไป
เนี่ยเป็นคนไม่ดีแล้ว ทำลาย ทำลายป่า
ถ้ามันจะเอาไปทำอะไรกินได้ไหมอยากรู้มันเอียงมันเอียงต้องตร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 งดึงขึ้นตรงตรงดึงขึ้นแบบขึ้นฟ้าตรงตรง
พี่ผมกลัวหน้าดินพังอะ
ไม่พังไม่พังขึ้นไปเลย
หอม เอ้ยหอมนะพี่ผมว่า
มึงจะกินหน่อยออฟอย่าพึ่ง
เหมือนอ้อย
เหมือนกันเลย
อื
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันงอกใหม่ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้คือผมเหมือน
ไหนขอขอสักอันสวยๆดิแบบดึงดึงขึ้นไปเลยยืนขึ้นไปสองเท้าเลย
ย่ำลงไปแล้ว
ได้หมีก็กินด้วยนะ
<laughs> เออเออน่ะ
พี่ผมทำหน้าดินพี่บัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดึงช้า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 กว่านี้
ย่า ย่าย่าหลุดหมด
ช้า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  ช้าช้าช้า ช้าช้า เออเสียงดีเสียงดีอันนี้
เหมือนเดิมเลยพี่
อืม
แต่ผมคิดว่า
โอ้โห
มันมีมันมีราก
เหม็นเลย
<laughs> พอไอหมีกินแล้วเหม็นเลยฮะ
มี
ไอหมีมันจะกินทำไมวะ
อ่ามันป่วยพี่
อืมไม่ไม่มันอยากทดลองกูว่า
หมีกินได้ไหมพี่
เหมือนให้อาหารช่างอะ
แต่แข็งแรงดีนะดึงทุกวัน เดินดึงเดินดึง
เอา
ผมคิดว่ารอบหน้าผมต้องมาไลฟ์ดึงต้นกก
อืมจริงๆกลางคืนก็ได้
โอ๊ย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 
เอาจริงๆนะ <laughs> เอาจริงๆกลางคืนนะ กลางคืนนะมาไลฟ์อะ ดึง ปากเหม็นชิบหาย
เฮ้ย
ให้ให้ให้ออฟเป็นคนดึงก้าวเป็นคนถ่ายไม่ก็ตั้งถ่ายดึงมีอะไรทำดิ
ไม่แยกจอคนละฝั่ง
อืมใช่
เพราะว่าพูดจะได้ไม่เข้ากันด้วย
ใช่
ไอ้เหี้ย
หมี
โอ้โหหอมจริง
โอ้ทำไมทุกคนรังเกียจหมีอะ
ครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีกูแต่ให้ตูดคนดู โอ้โหครับ ครับพี่หมีครับนู่นๆไปหาก้าวก้าวเรียกไปดิ
หมี
โอ้ยปวดข้อมือ
เออเนี่ยหมีน่ารักทุกคนหมีน่ารัก
อืม
เนี่ยดูโอ้โหโอ้โห
อายุเยอะละ
หมีโชว์กล้องแล้ว
ปีที่แล้วมันไข่บวม
เป็นไรพี่
ทำไม
บวมอย่างงี้
ไปโดนอะไรมา
ไปกัดไก่แบ็ค
คือโดนกัดกัดกัด
ใช่คนบอกให้ไปตัดไข่ทิ้งบอกว่ายามันหายได้นึกภาพถ้าไปตัดไข่วันนั้นรู้สึกผิดตายเลยอดมีไข่ ตอนนั้นไข่มันบวมเท่ากำปั้นคนอ่ะ อย่างนี้เลยนั่งไม่ได้พอนั่งพื้นปุ๊บสะดุ้งขึ้นนั่งพื้นปุ๊บสะดุ้งขึ้นอย่างนี้เลย
คือโดน
เดินไม่ได้เดินไข่ใหญ่
หมีมาเนี่ย
แล้วมันมันใช้ชีวิตยังไง
เท่ากำมือเลย ก็คือผมก็พาไปฉีดไอ้แก้อักเสบเพราะว่าคือแต่คนคน
นอน อืม
เอฟ ซี บอกให้ไปตัดทิ้งบอกอย่าไปตัดตัดทำไมไปบ้าจี้ตัดไม่ได้เพราะว่ามันมันหายได้พวกนี้คือถ้าเราลองรักษามันก่อนให้มันหายก่อน
ไม่พี่แล้วมันมัน
โอ้ไม่งั้นป่านนี้แม่งวิ่งไม่ตรงแล้วเลี้ยววิ่งแล้วไอ้ไข่หาย
แล้วมันมันหายได้แต่มันมันใช้งานได้ไหมพี่
ใช้ได้ก็ออกลูกเก้าตัว โหดปะล่ะ
โอ้โห
อืม
หมีเฟี้ยวนะทุกคน
พี่หมีโหดจัดอ่ะพี่หมี
อืม
ลูกตัวเท่าลูกพี่หมีก็ตอนนี้ก็ตัวเท่าเท่าพี่หมีกันหมดแล้ว
หืม เกิดที่นี่
ไม่เกิดตรงท้ายซอย
อ๋อคือไปไปเป็นพ่อคาสโนวาอยู่หลังซอย
งงว่าอยู่หลังซอยแม่ตัวแม่เขาสวยมากตัวแม่เป็นหมาสีขาวหน้าแหลม
แต่หลงรักพี่หมี
อืมหมี ไอหมีไปปีนประตูบ้านเขา
ฮะ
อืมมันเอาหัวไปมุดประตูบ้านเขาขอเข้าทุกวัน ไม่เอาจริงๆนะไม่ไม่เกินอาทิตย์นะเนี่ยมันเต็มเต็มข้างบ่อแล้วเนี่ยตอนเนี้ยจากที่ดูเนี่ยดูดิ
แต่ผมผมเชื่อนะ โอ้
มันขึ้นไวจริงๆนะต้นกกเนี่ยต้นธูปเนี่ยเขาเรียกต้นธูปปะใครเรียกต้นอะไรบ้าง
ผมผมเรียกต้นกกแต่ผมไม่รู้มันชื่ออะไรแต่ผมเรียกต้นกก
มันชื่อต้นอะไรนะถามเพื่อนดิมันชื่อต้น
เพื่อนๆมีใครรู้รู้จักไอ้เจ้าชื่อต้นนี้ไหมครับ
มันมันมีหลายชื่อบางคนเรียกต้นนู้นต้นนี้บางคนไม่เรียกกกบางคนเรียกธูปบางคนเรียก
กกพี่กก กกเต็มเลย ทูบ
นี่พี่เอาอันนั้นน่ะ
เรียกไส้กรอก
ไออันนี้อันนี้อันแรกอันนี้
อันเนี้ย
เอออันนั้นแหละแล้วพี่ดมดู
เนี่ยเห็นไหมบางคนเรียกว่าอะไรลองลองดูบางคนเรียกว่าอะไรดูดิดูดิคนเรียกว่าอะไร
หอม
กกพี่ต้นทูบ
หอมไหม
ต้นธูป
แล้วแต่สำนักพี่
หอมไหม
แล้วแต่สำนัก
แต่ไม่หอมเท่าไหร่
อืม
ไม่ไม่อันอื่นอะหอมแต่ว่าอันนั้นอะเหม็น
อย่ามึงอ่ะมึงเอาให้กูแดกแล้วไอ้ออฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาอะไรพี่กิน
นี่ไงต้นเนี้ย
แล้วพี่กินตอนไหน
ไอ้เบสสั่งไอ้ออฟอีกทีหนึ่ง
อ๋อเป็นทอดทอด
อืม
ครับ <chuckles>
อ๋อต้นทูบฤาษีพี่ชื่อเต็มเต็มกกเอาไปทำเสื่อต้นดอกทูบก็น่าจะเป็นต้นทูบแหละพี่เขาบอกว่าทางภาคอีสานเรียกต้นกก
อืมแล้วก็ไอ้นี่บางคนเรียกไส้กรอกมันออกดอกเป็นไส้กรอกไง
เขาบอก อ่
อืม
กูละงงคนเรียกงงไปหมดเลย
า อ่า ทูบฤาษีโอเคทูบฤาษีแล้วแต่สำนักพี่
แล้วดอกมันเรียกว่าอะไร
อ่าดอกของต้นฤาษีเขาเรียกว่าอะไรครับเพื่อนๆไม่หมายถึงว่าออบับเปลือ
เขาเรียกปลือ ปลือ
กินได้กินได้เหรอ
เขาบอกเอาไปทำแกงใต้เมื่อกี้
จริงดิ
ต้นทูบฤาษี
รากมันเหรอครับทำได้
แต่มันกินได้หมดทุกอย่างแหละถ้าเอาจริงๆอ่ะ
ใช่พี่
อืม
ยกเว้นบางอย่างที่มีพิษ
ผมมาเพิ่งมารู้ไม่นานว่าผมเพิ่งผมอะไม่ไม่รู้จริงๆแบบว่าไม่มีความรู้เรื่องพวกพืชเท่าไหร่ผมเพิ่งรู้ว่าว่าผักบุ้งมันมีหลายแบบ
ฮะ
ผมนึกว่าผักบุ้งที่ที่แบบมันที่เราปลูกขึ้นเยอะๆคือเอาไปไปอะไรนะไปผัดได้ไม่ใช่คนละผักบุ้งนะ
ใช่ครับ
ต้องผักบุ้งจีนเหรอ
มันมีผักบุ้งแบบอืมลอยน้ำ
อันนั้นกินส่วนส้มตำ
ครับ
ผักบุ้งที่เขามา
ใช่
เดี๋ยวนะ
ขอเก็บก็คือไปกินกับส้มตำ
เดี๋ยวผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมพี่
ลอยนงลอยน้ำผักบุ้ง มันมีผักบุ้งในน้ำด้วย
มันมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหม
อืม
ผมเพิ่งผมนึกว่ามีพันธุ์เดียว
เสียงรถแม่มาใช่ปะ
หมอเนี่ยเขาบอกเพื่อนๆบอกมีหลายพันธุ์มีผักบุ้งไทยผักบุ้งจีน
เนี่ยเราเราเราวิธีอีกอันนึงสำหรับคนที่อยากไอ้นี่น้ำหนักนะก็คืออย่ากินดึก
โอ้ยากเลย
กะจังหวะดีๆกะจังหวะแบบดีๆว่าที่ควรกินประมาณกี่โมงแล้วกินมื้อเดียวเยอะๆไม่เป็นไรกินก็เป็นอยู่ดีแหละแต่ว่าคือถ้ากินแบบมื้อเดียวให้แบบเออเยอะๆหน่อยแล้วก็มื้ออื่นลดๆไปได้อะไรเงี้ยบางคนเนี่ยบางคนชอบบอกว่าหลังอะไรนะไม่กินไม่ได้เดี๋ยวนู่นนี่จริงๆตอนตอนดึกเนี่ยหลายคนเนี่ยเลยห้าโมงเย็นเขาไม่กินกันแล้วนะ
อืม
ครับ
บางคนนี่คือเลยห้าโมงเย็นนี่เขาเขาไม่แตะของกินกันแล้วดื่มแต่น้ำเปล่าอะไรเงี้ยแต่ซึ่งเราทำไม่ได้เพราะว่า
อืม ทำไม่ได้พี่
เราเป็นชีวิตใช้ชีวิตกลางคืนกันอืมอืม
มาแล้วก็พักกิน
เนี่ยแต่ผมผมไม่กินผมไม่กินหรอก
ออฟ
เพราะว่าผมจะไปกินกะเพราหมูสับ
รถ
ไปเลย
นะทุกคน อร่อยมาก มันเหลือแต่กล่องให้ผมมาทุกคนดูดิ โคตรเร็ว <laughs> โอเคผมคิดว่าวันนี้เราน่าจะพอกันแล้วทุกคน ผมขอเคี้ยวนึง แป๊บนึงทุกคนบอกเคี้ยวก่อน